ลูกฉันเล่น รับบอก ลูกปลาซิวเดี๋ยวนี่บ่
นี่เหรอ
อุปซิว เอาแต่อุปซิวมาเขาจะมาไปกินน้ำทางเขาสิจำ
สิจำเด้
บักหลาก็นอนคิวอยู่
อย่าสูดแหงเด้อมันจะตื่นนอนมา
อุ้ยแต่ว่าเขาสิเห็นอยู่ เขาสิไปบ่ายน้ำอยู่
บ่
เพราะว่าบ่ายวันที่เก้าวันที่แปดเขารับแล้วเขาสิไปอุดร หาไม่ลูก อุ้ยตีนบักลาไหมลูก ตุปุแท้ อืม แม่ขาวจังเลย อืมคำแพงอีแม่ ถ่ายรูปให้น้ำแดง อืม อืม เฮ็ดจั่งใดก็บ่เหย คันเขียวเว้ย ไปรัดแม่อยู่ขอนแก่นนะลูกเด้อพา พาไปรัดแม่ขอนแก่น อุดรขอนแก่นนะครับคนเก่งของแม่ คนหูของแม่ อืม เล็บยาวเลยลูก เล็บให้ลูกก่อน กินมาลูก กวนลูกไปกวนลูกตื่นแล้ว ให้แม่อุ้มหน่อยเด้อ นี่ <laughs> ยิ้มแล้ว มาแม่อุ้มก่อนมาแม่กอดก่อนมาลูกมา
เพิ่นจะว่าระวังหลานตื่นเด้อซั่น
เขาตื่นแล้ว
นะนอนมาให้กูหาที่อยู่
เขาเขาอยากกอดแม่เขา
เอ้
มาลูกนะ
ยกวนแต่เขาตื่นแล้วเกี่ยวเนาะ
เราอยากกอดแม่ อืมเย้
ผมก็จะนอนนะหลงเนาะ เกี่ยวก็จะนอนครับแม่ครับ
อืมถ่ายรูปหน่อยครับ
สามสอง อ่า <laughs> ยิ้ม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 
พามาส่งอยู่จะฟังเลย
<laughs>
อุ้ย
เอาอย่า
เยี่ยมเออ
ไม่เกิดมาเกาะแค่ค่ะ
หืม
เดี๋ยวเขาเอารถตู้ไปตัวนี้
ไม่หนัง
แต่ถ้าทำรถแต่ความรถประดาเอาไปแล้วเอาขี่รถส่วนห้องไป ขันไปเอาเนี่ย
รถตู้ไปเฮ็ดบ่แล้วก็เลยเอารถมาจะตีไป
โอ้นักเกิดเขาเอาขันไป
หมุมมุมมุม มุมมุมมุม มุมมุมมุม เอามุมมุมมุม
เขาบริอุ่นเด้อ
อืม
มันเหนียวหรอวะพอดี
อืมกอดนะลูกกอดนะกอดแน่ แม่กอดแน่นๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเบิ่งหลานก็แนมกล่องดีนะว่า
อืม
เงินเลย
ซบแม่อืม
อืมคือน่ะคือน่ะยิ้มยิ้มหล่ออ่ะยิ้มหล่อครับยิ้มหล่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้
ลาละเด้
ย
อ
คุณน่ะคุณน่ะ
เอาแพงอยู่แม่ ซบแม่ก็เป็นโอ้ยรักที่สุดเลยอ่ะ อืม ขอดมน้ำลายเนี่ยครับ เอ้ยมีแห้งได้ปะ ขอดมน้ำลายเนี่ย <laughs> จุ๊บไหนจุ๊บไหนจุ๊บไหน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ครับครับ
รู้สิถ่ายให้หน่อยเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
อืม
อ่ะหนึ่งสองสามอันนี้ใหม่ใหม่
สองสาม หนึ่งสองอ่ะ
จ้า จ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ้ย
เอาแม่ขอจุ๊บหน่อยอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บขอดมน้ำลายก่อนหนึ่งสอง เอา <laughs> ซุยหนาลูกก็ได้
พวกลาละลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะ
อืม โอเค นี่ คือว่าไห้ว่าตื่นมาหันว่า
เฮ้ย ไงมาจะไปจูบสาวใดนี่ฮะ ไงมาจะไปจูบสาวใดนี่จูบแม่ก่อน อ่ะอ่ะจูบก่อนจูบก่อนจูบแม่ก่อน ไงมาจะไปจูบสาวใดนี่อะไรเด้นี่ แม่ห่วงเด้นี่ แม่ห่วงลูกชายแม่เด้นี่ ผู้สาวสิมาเฝ้าวะนี่หืม
ใช่ บ่เฝ้าเรานอนเฝ้า
ป้าแจ๋วไอ้โตเกียวอยู่บ่จ้า
บ่อยู่บ่อยู่ บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่
ไอ้โตเกียวอยู่บ่จ้าดูสิบัง
อืม
อ่ะอ่ะเอาดึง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 เอ้าไงต่ำ
นั่งเอ้ย
อ่ะนั่งโชว์นั่งโชว์ นั่งโชว์เลย
นั่ง
อย่าอย่า อ่ะหันหน้าไปทางนู้นสิ
อยู่เด้ออะไรสด
อ่ะ จ้าอีล่ะล่ะเวลาเป็นบ่
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูสิ
นั่งได้อ่ะ
ไปถ่ายดูไป
หนึ่งสองสามเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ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 
ดูสิบังอ่ะถ่าย
เฮ้ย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 
นางเก่งแล้วอ่ะ วินางแล้วนางตูด
โอ้ยงวยงวย
นางตูดปวดนางตูดปวด
ได้ซื้อแล้วบ่ไงบ่ไงซื้อแล้ว
โยเย
อื
โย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 ไงทวนลายดึงดึงดึง
ม
เปิดหลังบ่ เปิดหลังบ่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
คือข่าวเนี่ย บักลาบักลาบักลาใจใจ ฮัลโหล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 เจ้าชิงวยแล้วบ่พ่อใหญ่เจ้าชิงวยบ่นั่งดีๆเด้อ โอเคบ่
เดี๋ยวเธอถ่ายรูปได้หลายเลยเด้อ
จ้ะ
มันดูสิที่ล่ะ
ฮัลโหล
อ้าวดึงดึงดึง
เจ้าเจ้า
โอ้ย ป้าจะป้าไปเด้อมืออื่นเด้อไปตาเช้าเด้อ
โอ้ยจอบสีเหลืองย่ำเลย
เอ้าบ่แม่นไปเห็นแม่ขอนแก่นไปหากินข้าวขอนแก่นมาก็ได้ ไปถึงขอนแก่นแล้วโทรหาแม่นะลูกนะ
ว่าสิไปบายได้ล่ะลูกว่าสิไปใส่หินก่อน
อ๋อ ไปหอดปุ่นกับคำบ่
เออ
ไปคันบ่หอดคำแห้งกับอันนี้เด้อผมไปกินข้าวน้ำดู
นั่นเกลือกะเสีย
เขาสิพาไปกินอันตำกระเทยสาเก บรรยากาศดีดี
ว่า
มันเป็นอันมันเป็นร้านต่างประเทศเด้มันจะเป็นอีกสาขาหนึ่งมันจะมีน้ำตกมีอย่างนั้นอันนี้ตาม
ร้านไอ้เขียนเรามักร้านละว่าเข้าไปคนมาซื้อของคุณมาจากสามโลแล้วว่ะ
นั่นแหละ
มาเสียน้ำของคุณร้านต่างประเทศ
โอ้มันอีกสาขาหนึ่งมันสิมีอันน้ำตกมีอย่างทายหมองทายรูปหมองอย่างไร
ค่ะต่อไปจะสอนนะครับแม่เด้อ
ไปด้วยลูกเด้อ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 พอเขาล่ำอยู่ในขอนแก่น
เมียนจ้ะเอา
ไปกินข้าวก่อนได้ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่จะไปกินข้าวกับหนูก่อนนะคะพรุ่งนี้นะ โอเคนะลูกนะ แม่คิดถึงหนูที่สุดเลย
มาปลุกให้กันตื่น
ยา เก่งครับบ่ให้
บ่หายเลยลูก
ตื่นบ่ให้เลย
พาไปใส่กับบ่หาย
ขาวค่ะบักหลายจะเป็นขาว คือขาวกับแต่นี่
แม่ยุดแม่สิบินมาเอาเด้อ
บอลมีมืออยู่จะบอก
อยู่ครับ
ไม่มืออยู่จักมือ
กระสร้างสิบินมาเอาลูก
เออสิพาไปเล่นน้ำดอกแล้วนั่นน่ะก็ไก่
นี่น่าเหลียวที่ผู้บ้านพัทยาก็ได้สิไปขึ้นบ้านไหมพัทยาน่ะน้องลูก
เออเดี๋ยวสิพาไปเล่นที่คนจักเดือนยังไม่เกี่ยวเนาะ
ไปลูกไปไปส่งแม่หน่อยเร็ว ไปส่งแม่หน่อยเร็ว
หาคนรอ
เฮ้ย
เขาไปเอาอยู่นี่รถบอกหรือสิเสือไหม
เกียวเกียว
เอาแล้วนี่ละเขาจะเอาไปหรอกอ่านอ้วก
เกียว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 
โอ้ย โอ้ยเอาไปนั่งเอา ดมห้ำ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  <laughs> โตเกียวงง
เอาดาบมาดมกันเอาดาบมาดมกัน เอ้ย ดมดาบ
เอาแพมเพิร์ดขี่ผมมาครับเอาแพมเพิร์ดขี่ผมมาครับแม่ครั
ให้ดูไปนั่นไป
บ
อ่ะ
ลูกชี่อยู่นู่น
ฮะฮัลโหลล่ะสามสองหนึ่งเกินหรอ
หนึ่งสองจ้ะ
ไอเกียว ช้ำจ้า ขึ้นเนี่ยก่อนเลยนะ ฮ่า โอเค โอเค
เอาลูกชี่ท่าไหนนะหนึ่งสอง
สองสามเออ
อ่ะอ่ะก่อน
สามสองหนึ่งจ้าจ้า ฮัลโหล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 
เก่งมากเลยวันนี้นั่งได้แล้วนั่งนานด้วยค่ะดึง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  ไปไปละ ภาษามืออื่นไปพอกันอยู่ดอก
ดมเอาคักๆดมคักๆเอาหมูหมูไปกินบ่
บัว
นู่นในเราขนมปังไปกินนะ
ตังค์ที่ใส่อีกโอ้
นั่นเดี๋ยวที่นี่
โอเคบ๊ายบายค่ะลูกหลานไปต้องมาเดี๋ยวมันหัน
บ๊ายบายครับแม่บ๊ายบาย ยิ้มเรียนนะ
บ๊ายบายเลิก มานี่ มันขึ้นในบางล่ำเรืองนี่บ่
เบิ้งอันอันอันเดือนหลัง
โอ้
แต่ที่โสดมาสั่นเลย
เออไห่น้ำเลยป้าเจ้ากับไห่น้ำโอเคค่ะทุกคนคิดถึงลูกมาก เอ้ารถไปไหนล่ะ
รถน่าจะไปกลับรถอยู่
อ๋อไปกลับรถ
เบิ้งแล้วเบิ้งแล้วยังสว่างหนาวเบิ้งอยู่เลยละ
จ้าเอ๊ ดึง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 ป้าเจ้าคือใจสุดสวยแต่ว่าเมื่อนี่ ดึง
ภาษามาตัวสูงงามเขาไม่ได้ใส่คือ
ดึงดึงดึง ดึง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 ่
นี
ดึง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 แม่บอกให้มีสุดตุดจีนเด้อ
เหมือนสุดโตเกียวไม่ได้ผมใส่
โอเคค่ะ สักลาไหมลูกอุณายิ้ม
<laughs> เออ
ละลายหมดแล้ว กลับเป็นด่วนเด้อรถ บ่ได้ไปดอกมือนี้บ่ได้ไปดอกมือนี้ ดึง
เออหลานเนี่ย
ดึง
บ๊ายบาย
ดึงดึงเอาบ๊ายบายปะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ป้าผมไปแล้วนะ ไปกับแม่เลยนะป้านะ ไปค่ะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บตึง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 
เจ้าคือเห็นมือฮะ
ตึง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 
ยี่หู
ตึงจึง ตึง วันทูแชะ เออวันทู
แชะอ่า ฮะ ข้างหลังเนี่ย อืมขาวค่ะ
ตึงตึงดึงดึงดึง
เออยิ้มหล่อ ยิ้มหล่อเลยสิ
เกี่ยวเกี่ยวครับผม
เออข้างหลังเนี่ย
จะเป็นเจ้ารอ ไม่ใช่ขาว
ขาวอีหลีขาวขาวเนี่ย
ขาวเหมือนแม่เหรอลูก
ขาวเหมือนป้าเหรอครับ เกี่ยวขาวเหมือนป้าเหรอครับ
ป้ากับขาวด้วยแต่หน่อยตอนนี้เราขาวตอนนึงเราเหลี่ยเราขาวอะไรเลย
ถ่ายคลิปเลย
เซรั่มได้ปะแต่ตรงท่าเซรั่มเศร้าแรง
สามหมื่นห้าเทือน
ก็หนาเราขาวขึ้นมาค่ะ ก็ซิเอายังมาเหลี่ยนนอนเผาตะลุดหลานอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยผมเบิร์ดแล้วครับผมกับเบิร์ดแล้วครับ
ขั้นเขียว
บุยบุย
ครับ เอฟ ซี ครับ
บุยบุยครับ
บ๊ายบายครับผม
ครับลูก ไป